สบายดีจ้า ป้าลุงสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี มื้อนี้น้องนัทสิมากินจุ่มจีนเด้อจ้า หม่าล่านี่แหละเนาะ อันนี้ไปซื้อมาแต่มื้อวานนี้ มีฮอทดอก มีอีหยังครบเนาะ แล้วก็มีผักแป้น มีเส้น เส้นดำนำ แล้วก็นี่ก็ซอยซี้นใส่นำเด้อจ้า มีคะน้ามัน แล้วก็มีตับ มีเนื้องัวเด้อจ้า <laughs> แม่น้อยเพิ่นว่าสิจุ่มเห็ดเผาะ เอ้ย เห็ดอันปวกกินพี่น้องเอ้ย น้องนัทหาก็เคยเห็นจุ่มเห็ดปวกกินนำเนาะ แล้วก็ผักเฮาเต็มตะกร้าเลยนี่ นี่น้ำซุปเฮาก็ไปซื้อเขามาพี่น้องเอ้ย โอเค เฮาถ่าน้ำผดสุกก่อนเนาะ โอเค แยกแจ่วก่อน อันนี้ถ้วยใส่ ขวัญ สบายดีป้าลุงแหน่
กินคนเดียวแซ่บบ่
<laughs> มากินนำกันแหละ อาเซ็งหากะเมือกินพี่น้องเอ้ย มีแจ่วด้วย พดแล้ว ขอเอาเส้นลงก่อน ขวัญพี่สังกินข้าวอิ่มเบิดแหละ เอามีเต้าหู้ชีส แล้วกะมีเอ็นไก่ เอ็นไก่นี่แซ่บๆ น้องนัทมัก โอเค เอาลงไปจุ่มเลย ฮอทดอก นี่ นี่ แล้วกะเอาผักลง เอาผักลงเลยก็ได้นะ ผักแป้น เอาลงแบบเป็นไม้อย่างนี้เลยก็ได้นะ หาลงก่อน แล้วก็มีเส้นนี่นำ ก่อน มึงไปเอามีดตัดก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นเส้นแบบหนึบๆ ขนาดนี้แซ่บ เอาลงแบบ อร่อย กินหลายคนเอาลงหลายๆ จักหน่อยมันสุกละเอียดเนาะ ลงเลย เปื่อยแป๊บเดียวดอก ผักก็เอาลงเลย โอ้ย มีเห็ดนำแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเข็ม โอเค มีเห็ดเข็มด้วย ถ้าสุกบัดนี้ กินกันกินลาบปลาตองเนาะ โอเค ถ้าสุกก่อน มาพดแล้ว บ่มีไผลุย น้องนัทลุยคนเดียวเลย คนเดียวก็ได้เนาะ ขอซิม นี่ เป็นเอ็นไก่ อร่อย น้องนัทมัก
แซ่บบ่น้องนัท
แซ่บ
กินด้วย กินด้วย โอ้ กินคนเดียวเว้ย
มา
เอาลงแล้วเห็ดปวกไง
ยัง ลงผดผักๆ ก่อนยัง
เอาลงแล้วมันผดเลย อะไร เห็นแม่อยู่บ่เนี่ย ไปเข้า
จุ่มเนาะ
เดี๋ยวไปเราไปเลยน้อย
นี่เห็นแล้ว
เอาใส่ถ้วยให้เรา ตับ ตับ ตับ
จุ่มตับ ผัก มันเป็นโรเรือ มันคือเป็นโรเรือ
พูดยัง
อะหยัง
คือว่าฮู้แต่โดนของพ่อเจ้าดิ บ่
บ่ เขาเห็นตั้งแต่เขาย่างลงไป
มันอะไรบวง
สดขนาด จุ่มตับด้วย
เอามาโดยแจ่วน้ำเจ้านั่นนะ บ่ต้อง เออ ตักน้ำเจ้าเลย เอามา ใส่บ่วง ยังแงะอยู่นั่น
จุ่มตับน้ำแซ่บ ตักใส่จานกันมา
บ่ เอาละอิ่มพี่น้องเอ้ย
จะกบเนาะตับนะ
จิ้มเดี๋ยวผสมกันก่อน เอาไป
ฮอทดอกชีส อันนี้ก็แซ่บ
มาแล้ว อยากสุ่มๆคนละ ตายเสียดายของเลยเนาะ เอาลงแม่เอ้ยคันบ่เอาลงเสียขนาดไหนนี่ เฮ็ดปวกพี่น้องเอา
เอาหมด เอาแบบ
กินข้าวอิ่มค่ะตอนนี้นอนนำ
ลืมตัดเนาะเอามีตัดนี่ตัดได้บ่
บ่มันเปื้อนบ่
หึ
เอาบ่วัดได้เอา พูดมันกันไหม แม่นางทองกะ
เป็นหยัง
นอนดอยโคโลอยู่นั่นแหละ เมาเลย
เรากินเบียร์บ่กินเหล้าบ่
โอ้เรากินคอยอันบ่สุก
อืม
เลยเมา เมากอย
สมบ่อันนี้กะ
ส้มได้
ตักจำโกะ
โทรบอกน้องทองกัน หาของกินของอยากให้แม่
เราไปกินหมูฉีกมา หิวด้วย
ทองเอ้ยทองลูก อันไปซื้อไข่นะเด้อเอามาขั่วให้เรากินเด้อทองเด้อ แล้วก็อันนั้นถ่ายคลิปส่งมาให้ข่อยเด้อลูกเด้อ
อะไร
เฮ้ย มากินน้ำป้ามาไหม
กินหยัง
กินบ่ เผ็ดเผ็ดนี่ได้กินได้บ่
กินหยังเลยนะ
กินจุ่ม
กินจุ่ม
กินหยัง
กินจุ่มเอาบ่
กินหยัง
เฮ็ดให้แม่เฒ่าเลยเด้อจังหน่อยเด้อ
กินเด้อ
ฮะ
มันคือจุ่มนะเอ้ย
นี่คือจุดนั้นว่าหวานนี่มากินน้ำ
จุ่มจีน
โอ้ยอยากกินเส้นมัน
เอาถ้วยมาไปลูกไป
ไปถวยไหม
อยากกินจีน ต้มให้ไว้นะอยากกินเส้นมัน
เอาเออเดี๋ยวนี้กำลังเห็ดให้เอาถ้วยมาไปเห็ดเส้นมันนี่
อืม เอาถ้วยมา
แต่มือไหนได้บ่
เออได้ก็จะไปเอาถ้วยมาอยู่ลุ่มนั่น
ไปเอาถ้วยมา
ที่หลุมไหนก่อน
นั่นอยู่ตู้ใครมาโลดถ้วยนะลูก เด้อ
เอาให้ในเด้อ
เออเห็ดให้กินดอก
มาให้ต้มเสร็จได้
อืมค่ะ ถึงค่ะ
เอาเส้นให้น้องนะ เสียดายสิโผล่ตอนโซเมื่อคืนนี้เนาะ ห่อนเด้ออายห่อนมาพี่ นั่งก็จะ
ก็บ่เห็นเจ้าเลยแม่
เห็นก็ยัง
เอ้ยนะ
นั่งข้างลูก เอาเส้นมันก็เอายังไง
เอาเส้นมัน
เอาฮอทดอกให้น้องเด้อ
ตักเลยจ้ะค่ะ
จะตักให้น้องแล้วนะผู้อยู่ใกล้หั่น ไปนั่งพวกน้อง อย่าชวนโทรศัพท์ไปนัดไอ้ลูก
เส้นมาหน่อยเดียวเอ้ยซื้อมาสองหมัดเนาะ
เออพักเอาบ่
พัก
เอาบ่ให้เข็ม
บ่เอา บ่เอาแต่เส้นมันไหม
เอาแต่เส้นอย่างเดียว
เอาแต่เส้นอย่างเดียวเอาไปต้มให้ข่อย
สุกแล้ว
สุกแล้ว
เขาว่ากินเผ็ดเนี่ยของเจ้านี่
มันบ่มีนะสะมันมีแต่เผ็ดๆนี่นะลูก
ไปเอาให้พ่อกินก่อน
เออ
กินนะพ่อดิ
ไปเลย
เอาบ่ฮอทดอกเผ็ด
ถูกมาก
เออเรากินแต่เส้น
เล่นมันถูกเลยค่ะแม่
มันเป็นนะคะเอาไม่ได้ลูกได้
ลองดูแม่นเนาะ กินแต่เส้นเพิ่นว่าเอาเห็ดลองๆเด้อพักพอเลยเด้อ
ไข่เด็ดนะ
ไปนั้น
แค่ฮอทดอกด้วย
เอาเห็ดก่อนจังหน่อย
หืม
เห็ดสุกแล้วบ่
หนาว สมมุติไปหาเห็ดบ่
เราจะไปหาเห็ดเอา โอ้โหมาหาเห็ดกับอีอ้นกันเนาะ
เผ็ด
เป็นไงลูก
อ้าว เต้าหู้สุกเปื่อย สุกหรือเปล่า
เห็ด เห็ด เห็ดนะ หวานหวาน
นัวค่ะ
แค่บ่ให้ พักมาให้ล้างยัง จุดให้ลง นี่ดิเอาเด็ดลงเด้อมันนะเด็ดลงเสียลง
เผ็ดแซ่บอะไร
มอดไว้ก่อนบ่ได้บ่
เห็ดปวก หมดเหียง
มันควัน
โอ้
มันเผ็ดล้างน้ำให้มันแน่มันเผ็ดมันว่า เข้าพรรษา ห้อมเข้าพรรษาน่ะ เท่าสิเอาบ่นี่ อันนั้นอีนั่นเชสวนเชแซนนี่น่ะนะ เอาสดเนาะ เฮ็ดให้มันเฒ่าเด้อลูกเบิ่ง
แซ่บ เห็ดเค็มดิดแขวให้คักเลย
มาไว้อยู่บ่เขายันมันเบื่อเบื่ออยู่ฮะเอาสิ้นลงให้มันทำ เฮ็ดให้คุณยายก่อนเด้อ พี่น้องไว้เสียงอึกกระทึกแน่ เอาเฮ็ดลงเนาะนั่นเนาะ โอ้นี่น้องนัทว่าแซ่บบ่เฮ็ดปวก
แซ่บ
เอาจุ่มมาใส่ เฮ็ดปวกเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดปวก ราคาแพงเด้อคะทุกคน อ่ะมันสุกแล้วเอาออกซะ
อืม
เออออกคุณซะมันสุกอ่ะมันเหยิงมันละ ผักนิดนึงให้แม่เฒ่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงที่ไหนเฮ็ดสุกก่อน
จิ้มยัง
แม่ก็สิยุบให้เราจักหน่อยหนึ่ง มาซีนมา ซีน ตับ ซีน มันหน้ามัน พยานเราบ่หมดพอแล้ว พัก แป้งเอาลงให้หน่อยหนึ่งนะหน่อยเด้อ
ไม่เบิ่งเวลาลูกนะ
ฮะ
เบิ่งเวลาให้ลูกแน่
เออ จะ 12 แล้วลาก็ได้ลูก
แซ่บหลาย ลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อ เหื่อแปะเหื่อแตน บ๊ายบาย
เอา ข้อยบ่เป็นกด
กดออกเลย
ออกแนวใดแหละ เอ้ย บ่เป็นกด อ่ะ ตัดออก